สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจนนิเฟอร์ คิ้มตอบชัดหลังเกิดกระแสดราม่าฟาดหัวหงอกลั่นอยากเห็นอนาคตลูกหลานจากกรณีที่เป็นข่าวก่อนหน้านั้นตัวแม่แห่งวงการเจนนิเฟอร์ คิ้มได้โพสต์ฟาดหัวหงอกหัวดำเกี่ยวกับการเลือกตั้งที่ผ่านมาและได้เกิดดราม่าขึ้นกับเจนนิเฟอร์เพราะได้มีผู้ใหญ่บางคนเข้าไปว่าเข้าข้างอีกฝั่งแต่ก็ถูกใจคนรุ่นใหม่เพราะว่าแม่เจนนิเฟอร์ได้เปลี่ยนความคิดใหม่และรับฟังมากขึ้นล่าสุดเจนนิเฟอร์ คิ้มได้มาออกรายการแฉและเปิดใจที่โพสต์ไปครั้งก่อนว่าไม่ได้เปลี่ยนขั้วไม่ได้เปลี่ยนใจแต่แค่เปิดใจว่าถ้าความเป็นแม่ของเราเท่าที่ผ่านมาฉันไม่เคยฟังลูกๆเลยอยากได้อะไรอยากทำอะไรแต่เรามองรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยเราเป็นผู้ใหญ่เราฟังก่อนไหนเล่าสิว่าอยากได้อะไรคำว่าหัวงอกเราใช้แทนตัวเราและแทนคนที่มีคุณวุฒิไม่ใช่ไปว่าคนทั่วไปหรือพี่น้องที่ดีกับเราเลยเราหมายถึงคนที่อยู่ในการเมืองและมดดำได้พูดเพิ่มเติมว่าเชื่อไหมก่อนเลือกตั้งไปกินข้าวเจอแม่ค้าขายรถเข็นเขาไปถามว่าเลือกพรรคอะไรเดี๋ยวเหมาร้านเลยรู้ไหมแม่ค้าตอบอะไรมาไม่เลือกหรอกอยากเลือกพรรคใหม่ๆบ้างเคยเลือกมาหมดแล้วสีฟ้าสีแดงชีวิตเขายังอยู่กับที่เลยขอขอบคุณข้อมูลจาก new.in.th ขอบคุณค่ะ